วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะ
ผสมแมงมุม
มันเจ๋งปะ
นี่ครับอุ้ยเจ๋งเลยเหรอครับแมงมุมสี่ตัวแลกแมงมุมหนึ่งตัวใครคิดได้ก็ลองทำดู
โอ้ย คุ้มเหรอวะ ไม่กล้าไม่กล้าเสียดายอ่ะ
เออใครคิดได้อ่ะ
ลองดูแล้วกันนะทำแบบนี้อ่ะใช่ไหมสี่มุม
นะครับย้ายแบบตัวน้ำเงินพี่ไหมมันไม่ตรงตัวน้ำเงินพี่อ่ะ
เหรอมันเกี่ยวอยากขยับเข้าไปใกล้เธอใช่เหรอตรงกลาง
พี่ลองขยับหามุมดูใช้
ขยับหามุมอยู่
พี่ลองขยับหามุมดูมันจะเชื่อมกันให้เลย ถ้ามุมมันได้อ่ะ
แล้วมันต้องชามยังไงนี่
เอาคุณอย่าไปยืนพรมแดงดิครับ
หรอไม่ให้ยืนพรมแดงหรอเห็นแบบ
ใช่ครับห้ามยืนพรมแดง
ชุบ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 นี่ไงแปมบอกแล้วขยับมาใกล้ๆอ่ะนี่ไง
เฮ้ยนี่ เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยแมงมุมโผล่มาพี่แมงมุมโผล่มา
เฮ้ ย อะไรอ่ะนี่ไงแปมนี่ไง
มาแล้วครับตอนที่เราต้องการอะไรอะไรอะไรวางอะไรเฮ้ย
อะไร อะไร เอา
อะไรตัวนี้ผมขอละกัน
เอาโอ้ยมัวตะกดอ่ะไม่คุณต้องเปิดล็อกไม่จะเอามันไปติด
จ้าเพื่อนเพื่อน
buff อย่าเพิ่งตีมันเอาไปติด buff ได้
มันติดบัฟยังไงครับไหนไหนเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไหนไหน
เนี่ยติด buff ได้นี่เอามาตรงนี้ทุกคนดูนะมันสามารถติด
ไหนไหน
buff ได้ โอ้ติด buff ได้จริงๆติด buff ได้จริงๆนะ
เออ
อยู่ไหนวะ แมงมุมคอย ดีโคตรเกรียนนะคุณดูอ่ะดูดีโคตรเกรียนนะหนึ่งตัวกูหายอ่ะเอามา
ว้า
ตัวกระดูกพี่โอ้โหดูดี ได้นะ เอาละน้องๆถ้าทุกคนอยากได้ตัวแบบตึงๆอ่ะผลิตเงินได้เยอะๆอ่ะดูนี่ซะเนี่ยอยากได้ตัวไหนเลือกเอาเลยที่ร้าน X9 Shop นะฮะไปตำกันได้เลย